พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรอารมณ์เสียนะคะ เพราะว่าถูกสื่อจี้ถามปมลงพื้นที่ปาดหน้าว่ามีการพูดคุยกันหรือเปล่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังดีอยู่หรือเปล่า ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า นายกเนี่ยฉุนเลยนะคะ บอกว่าสื่อเลิกเสนอข่าวไม่เกิดประโยชน์ได้แล้ว แผ่นดินนี้ใครจะไปไหนก็ได้ ไม่ได้ผูกขาใครไว้ นี่แหละค่ะ คือ ตารางการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรช่วงนี้เนี่ยเหมือนแมวจับหนูหนูจับแมวมากเลยนะคะ ไปคราวที่แล้วเนี่ยจริงๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีกำหนดการจะลงไปในพื้นที่ราชบุรีเนาะ คือแกเนี่ย พลเอกประยุทธ์มีกำหนดการลงพื้นที่ราชบุรีปลายสัปดาห์ แต่ว่าวันอังคารที่แล้วเนี่ยพลเอกประวิตรลาราชการไปลงพื้นที่ราชบุรีก่อนพลเอกประยุทธ์จะมา อันนั้นก็เป็นดอกนึงแล้วนะคะที่คนถามว่าอันนี้เป็นการปาดหน้ากันหรือเปล่า ล่าสุดค่ะพลเอกประยุทธ์ก็มีกำหนดการลงพื้นที่ชุมพร ปรากฏว่าคุณประวิตรเนี่ยก็จะลงพื้นที่จังหวัดชุมพรในวันเดียวกัน มันสองดอกแล้วคุณผู้ชมสื่อก็เลยแบบ ถามว่าอันเนี้ยปาดหน้ากันหรือเปล่า คุยกันหรือเปล่า เกาเหลากันหรือไม่ นี่นะคะ มาดูต้นสายปลายเหตุกัน คือวันนี้มีการประชุมใช่ไหมคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็เดินมาแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อ พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้พูดถึงการเดินทางลงพื้นที่ด่านช้างสุพรรณบุรีเพื่อดูปัญหาที่ดินที่ชาวบ้านร้องเรียนเนี่ยเรื่องการขอที่ดินทำกินล่าช้า อันนี้บอกว่าจะไปสุพรรณเนี่ยกำหนดการล่วงหน้ามาหลายวัน แล้วก็ไปดูเรื่องที่ดินกินเกษตรกร เพราะว่าได้รับร้องเรียนมาก็ต้องดูแลแก้ไข แล้วก็พลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันว่าช่วงนี้ที่เห็นลงพื้นที่บ่อยเนี่ยไม่ได้ตั้งใจไปหาเสียง แต่ว่าเป็นการลงพื้นที่ในเวลาราชการเพื่อไปทำงานตามกรอบเฉยๆ แล้วก็ทำงานตามกรอบของนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะวันที่ 28 เนี่ยพลเอกประยุทธ์จะมีการลงพื้นที่ในจังหวัดชุมพรค่ะทุกคน แล้วก็จะมีการเปิดพื้นที่ปราศัยในครั้งแรกเลยนะคะพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องของพรรคค่อยว่ากัน แต่ปรากฏว่า มันมีกำหนดการมาเหมือนกันว่าคุณประวิตรเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่ชุมพรในจังหวัดเดียวกันกันซีนกันหรือเปล่า พลเอกประยุทธ์ก็ ฉุนเลยนะคะ แล้วก็บอกนักข่าวว่า ใครจะไปก็ไปสิผืนแผ่นดินผืนนี้ใครจะไปไหนก็ได้ไม่ใช่หรอไปก่อนไปหลังไม่เห็นจะมีปัญหาผมไม่ได้ขัดข้อง เพราะฉะนั้นอย่าไปเสนอข่าวทำนองนี้นะ ผมว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้น นี่นะคะ เมื่อนักข่าวถามว่ากันซีนกันหรือไม่ เมื่อถามว่าขณะนี้นายกรัฐมนตรีต้องลงพื้นที่ทั้งในฐานะภารกิจนายกรัฐมนตรีแล้วก็ภารกิจพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย อันนี้กลัวคนสับสนหรือเปล่าว่าสรุปแล้วอันนี้มาในฐานะนายกหรือว่ามาหาเสียงให้พรรครวมไทยสร้างชาติ นายกบอกว่าบทบาทของตัวเองก็ต้องเปลี่ยนตามวาระที่ไป อะไรที่เป็นเรื่องของรัฐบาลก็คือรัฐบาลเป็นนายกก็มีหน้าที่ดูแลคนทั้งประเทศทุกจังหวัดอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ต้องติดตามแผนงานโครงการที่ทำไปเนี่ยว่าได้ผลหรือไม่อย่างไร มีปัญหาตรงไหนก็ต้องไปแก้ตรงนั้น ไปในฐานะรัฐมนตรีจริงๆ ส่วนพรรคที่ต้องไปหาเสียงก็ว่ากันไป ผมต้องกำหนดบทบาทตัวเองให้ชัดเจนเท่านั้นเอง นี่แหละค่ะ จากคำถามนี้นะคะก็ ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็บอกว่าปาดหน้ากันหรือไม่ พลเอกประยุทธ์ก็หงุดหงิดอีกรอบนะคะ แล้วก็บอกว่าไม่ได้ผูกขาเขาไว้ ใครจะมาผูกขาผม ผมไปไหนก็ไปได้ ไปเวลาเดียวกันก็ได้ ไม่มีปัญหาหรอก เนี่ยนะคะ ก็ <laughs> หน้าของคุณประยุทธ์ก็หงุดหงิดอย่างที่เห็นอยู่เลยนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานแหละว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีท่าทีหงุดหงิด เมื่อถูกถามว่าพี่น้องสองปอดูมีระยะห่างต่อกันหรือเปล่า ได้พูดกันหรือเปล่า นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่มีหรอกครับ แล้วก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปเลยค่ะ วันนี้ไม่ใช่มีแค่คุณประยุทธ์คนเดียวค่ะที่ฉุนใส่นักข่าวนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพอคุณประวิตรเดินออกมาจากอาคาร ก็ถูกถามเหมือนกันค่ะ แล้วก็ส่ายศีรษะไม่ตอบคำถามค่ะ เรื่องการลงพื้นที่จังหวัดชุมพรในวันเดียวกับที่พลเอกประยุทธ์จะไปเปิดเวทีเนี่ย แล้วผู้สื่อข่าวก็ถามจี้ด้วยนะคะว่าอย่างนี้พูดคุยกับคุณประยุทธ์บ้างหรือเปล่า คุยกันยังไง พลเอกประวิตรค่ะ ตอบเสียงดังอย่างมีอารมณ์ อยากให้คุณผู้ชมได้ยินเสียงมากเลยนะคะ แกตอบว่าคุยทุกวันปะโถถามอยู่ได้นี่นะคะ แล้วก็มีการถามย้ำค่ะว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ยหงุดหงิดอารมณ์เสียหลังประชุมคณะรัฐมนตรี อย่างนี้พูดคุยกันหรือเปล่า หรือว่านายกเนี่ยขอให้สื่อเลิกเสนอข่าวไม่เกิดประโยชน์ อย่างนี้เนี่ยคุณประวิตรจะคอมเมนต์ยังไง คุณประวิตรก็หันมาตอบว่าโหไม่มีอะไรหรอกเนี่ยนะคะ แล้วก็นักข่าวก็ถามต่ออีกนะคะว่า อย่างนี้เราจะมีอะไรชี้แจงเพิ่มเติมอีกไหมคะท่าน คุณประวิตรก็ถามกลับว่าชี้แจงเรื่องอะไรค่ะ แล้วก็บอกว่าไม่มีไม่รู้ จากนั้นก็ขึ้นรถออกไปจากทำเนียบรัฐบาลทันทีเลยค่ะ
สำนักข่าว TODAY ข่าว ความรู้ ดู TODAY